สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้วค่ะ มาดึกกว่าเมื่อวานอีกนะคะ <laughs> วันนี้จะมาบอกเรื่อง จะซื้อที่ดินทั้งที จะรู้ได้ยังไงว่าราคาถูกหรือแพงเกินไป เดี๋ยวมาตามกันขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอแชร์คู่เดียวค่ะ เปิดเสียงน้ำตกให้ฟัง เสียงธรรมชาติ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์ยังไงฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่า จะซื้อที่ดูยังไงว่าถูกหรือแพงนะคะ ขออนุญาตแชร์ชวนเพื่อนๆแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวขอแชร์ไปที่เพจ นิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงฝาก แชร์ชวนเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ ชวนเพื่อนแป๊บนึงนะคะ ขอ1 นาทีค่ะ พอแล้ว มาแล้วค่ะ ก็วันนี้ วันนี้ขึ้นสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ขึ้นหัวข้อไว้ว่า จะซื้อที่ดินทั้งที รู้ได้ยังไงว่าถูกหรือแพงนะคะก็มีวิธีดู2แบบ เอาวิธีแรกก่อนเพราะว่าได้กำไรสุดๆนะคะวิธีแรกก็คือเทียบกับราคาประเมินกรมที่ดินนะคะ วิธีการดูราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ย เคยไลฟ์ไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะไปไล่ดูได้นะคะ ก็คือ ปกติที่ดินหนึ่ง ที่ดินที่มีโฉนดนะคะทุกที่เลยนะคะกรมที่ดินเนี่ยเขาจะประเมินราคาไว้เพื่อใช้ในการ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะเพื่อใช้ในการเรียกเก็บภาษีเวลาซื้อขาย แล้วราคาที่กรมที่ดินประเมินไว้เนี่ยถือเป็นราคาหลักในการที่เราจะดูว่าที่ดินที่เราจะซื้อเนี่ยมันถูกหรือว่าแพงเกินจริงมากน้อยแค่ไหนนะคะ หนึ่งเลยก็คือเอาโฉนดของเรามาแล้วก็เทียบกับราคาประเมินกรมที่ดินถ้าหากว่าราคาเนี่ยเป็นราคาเดียวกับกรมที่ดินหรือว่าเป็นราคาที่ต่ำกว่าเนี่ยตัวเนี้ยซื้อได้เลยถือว่าเราซื้อได้ในราคาที่ถูกแล้วก็ประหยัดมากถือว่าเราซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นโดยทั่วไปถ้าเป็นที่ดินที่ทำเลดีสวยมากติดถนน หรือว่าเป็น แหล่งธุรกิจเป็น แหล่งชุมชน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไม่ได้ในราคา ประเมินกรมที่ดินหรือว่าต่ำกว่า มันจะกลายเป็นราคาซื้อขายทั่วไปมากกว่าแล้วก็ หลายๆที่หรือว่า บางทีเจ้าของที่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะบางทีเจ้าของที่เนี่ยเขาไม่ได้ขายแพงหรอกเขาขายปกตินี่แหละแต่พอในหน้าไปเจอแล้วในหน้าก็ไปบวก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 มันก็จะกลายเป็นราคาที่ดินที่แพงมากถ้าหากว่าไม่ได้ดูคลิปนี้หรือว่าไม่ได้รู้เรื่องราคาที่ดินมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าราคาที่ดินที่เราซื้อถูกหรือว่าแพงเกินไปนะคะ คราวนี้เรามาดู ว่า ราคา ตรงเนี้ย ที่ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงว่าเทียบกับ ดูเทียบกับราคาประเมินกรมที่ดินไปแล้วอันนั้นเป็นราคาที่ถูกแน่นอนค่ะถ้าได้ราคาเท่ากับราคาประเมินกรมที่ดินหรือต่ำกว่าอันนี้ซื้อได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ อย่าเพิ่งซื้อมาพิจารณาตามนี้ก่อน ก็คือ ปกติแล้วเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าราคาที่ดินที่เราได้มาเนี่ยมันใช่ราคาตลาดหรือเปล่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช่ราคาตลาดหรือเปล่า ราคาตลาดเนี่ยหมายถึงว่าราคาที่เขาซื้อขายกันโดยทั่วไปถ้าเราซื้อได้ในราคานี้ก็ถือว่าเราไม่ได้ซื้อในราคาสูงถือว่าเราก็ซื้อในราคาปกติแต่ถ้าเราซื้อได้ต่ำกว่าราคานี้ถือว่าเราซื้อได้ถูกแล้วนะคะ คราวนี้มาดูว่าเราจะรู้ได้ไงว่าราคาที่ดินที่เราซื้อมาเนี่ยมันถูกหรือแพง ก็ทำแบบนี้เลยค่ะ ทำเหมือนกับธนาคารเขาประเมินนะคะ ก็คือเขาใช้การประเมินราคาตลาดด้วยวิธีนี้ค่ะ สมมุติว่าเราจะซื้อที่ตรงนี้ เอาตรงนี้เลยดีกว่า ตรงนี้อันนี้โครงการของเรานะคะอยู่ที่อำเภอ เมืองนะคะจังหวัดสุพรรณสมมุติว่าเราจะซื้อที่ตรงนี้แล้วเราได้โฉนดมา1แปลงนะคะแล้วก็เป็นอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณ เราก็ search Google เข้าไปเลยค่ะ search Google เข้าไปเลยว่า ต้อง search ไปว่าที่ดินขายที่ดินก็ได้ค่ะขายที่ดินอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณ แล้วมันก็จะขึ้นมาพืชเลยค่ะ พืชเลยอันนี้เราก็มาดูให้มันอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับที่เราได้มาค่ะ ดูสัก5ที่ ดูสัก5ที่มันก็จะมีมันจะขึ้นมาพืชเลยใช่ไหมแต่ถ้ามันขึ้นมาสัก5ที่ก็ใช้ได้นะแต่ถ้ามันขึ้นมาพืชเลยแล้วก็ดู ไอ้ราคาที่มันสูงโอเวอร์ตัดทิ้งไปเลยราคาที่มันต่ำเกินไปก็ตัดทิ้งไปเลยแล้วเราก็เอา5ที่ที่ตัดราคาสูงกับราคาต่ำมาทิ้งไปแล้ว ใช่ไหมคะเอา5ที่เนี้ยมารวมกัน แล้วก็หาร5ยกตัวอย่าง ก็คือ สมมุติว่าเราไปเปิดดูแล้วมีที่ดิน10แปลงนะ ใน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณเนี่ยมีที่ดินทั้งหมด10แปลงที่ประกาศขายอยู่จริงแล้วมันมากกว่านั้นอีก มีที่ดินทั้งหมด10แปลงที่ประกาศขายอยู่มีแปลงหนึ่งที่ ราคา สมมุติว่า ไร่ละ5ล้าน กับอีกแปลงหนึ่ง ไร่ละ1ล้าน แล้วก็แปลงทั่วๆไปโดยเฉลี่ยไร่ละ 250,000 300,000 400,000 เฮ้ย มันห่างกันเกินไปเลยนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ สมมุติว่ามีอยู่แปลงหนึ่ง มัน ไร่ละ5 ล้านใช่ไหมและอีกแปลงหนึ่งไร่ละ1 ล้าน แล้ว ที่เหลือเขาก็จะขายกันอยู่2 ล้าน 5 3 ล้าน 4 ล้านใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเราก็ตัดไอ้แปลงแรกกับแปลงที่เราก็ตัดไอ้แปลง5 ล้านออกไปเลยแล้วก็ตัดไอ้แปลง1 ล้านออกไปเลย แล้วมันจะเหลือ2 ล้าน 5 3 ล้าน 4 ล้านเอามารวมกันเอา5แปลงมารวมกัน2 ล้าน 5อ่ะ อันนี้เป็นราคาแบบสมมุตินะไม่ใช่ราคาจริง ราคาจริงต้องหยิบโฉนดมาพอดีเมื่อกี้ไม่ได้หยิบโฉนดมา ก็แต่ว่าหลักการนี้ใช้คำนวณได้ทุกพื้นที่เลยค่ะใช้ในการคำนวณราคาประเมิน ราคาตลาดที่ธนาคารเขาใช้ในการประเมินราคา ก็2 ล้าน 5เมื่อกี้ใช่ไหม2 ล้าน 5นะ แล้วก็บวกเท่าไหร่3 ล้าน แล้วก็บวก4 ล้าน อันนี้3ที่แล้ว แล้วก็จะมี2 ล้าน แล้วก็ มี3 ล้าน เนี่ยค่ะเอา5ที่นะคะมารวมกัน เสร็จแล้วก็หาร5เพราะฉะนั้นราคา ตลาด ของที่ตรงนี้จะอยู่ที่2 ล้าน 9อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ พอเราจะซื้อที่ที่หนึ่งเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อเลยเราต้องเช็คราคาแถวนั้นก่อนว่าบริเวณนั้นเนี่ยใกล้เคียงทั้งหมดเลยเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะแล้วต้องเช็คมากกว่า5ที่ขึ้นไปแต่ถ้ามีขายแค่5ที่ก็ใช้5ที่ก็ได้ แล้วตัดราคาที่มันสูงสุดหรือว่าต่ำสุดทิ้งไปเลยเอาที่เหลือสมมุติว่าตรงนั้นมีขายแค่5ที่ เราก็ตัดสูงสุดต่ำสุดทิ้งไปเหลือ3ที่เอา3ที่เนี้ย รวมกันเอา3ที่นี้บวกรวมกันแล้วหาร3ตัวนี้จะได้เป็นราคา ประเมิน ตัวนี้จะได้เป็นราคาซื้อขาย เป็นราคา ตลาดอะค่ะเขาเรียกว่าราคาตลาด ถ้าได้สรุปออกมาแล้วอย่างเมื่อกี้ที่เราคำนวณ จาก10แปลงนะเราก็ตัดบนล่างทิ้งไปแล้วก็เราก็เลือกมา5แปลงแล้วก็หารเราได้2.5 ล้านใช่ไหมคะเอ้ยเราได้2.9 ล้าน ถ้าราคาที่เราซื้อเนี่ย มันไม่ถึง2.9 ล้านก็ถือว่าเราซื้อได้ถูกกว่าราคาประเมินทั่วไปนะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะแต่ถ้าหากว่าเราซื้อได้2.9 ล้านก็คือเราซื้อได้ในราคาตลาดแต่ถ้าหากว่าเราซื้อ3 ล้านคือซื้อเกิน2.9 ล้านขึ้นไป ตัวนี้ถือว่าเราซื้อแพง ตัวนี้ถือว่าเราซื้อแพงเราสามารถต่อรองเขาลงมาให้อยู่ในราคาระดับ2.9 ล้านได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเจ้าของที่ หรือว่าต่อต่ำกว่า2.9 ล้านก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าของที่อ่ะเขารู้ราคาตลาดแถวนั้นดีอยู่แล้ว ถ้าเราคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วมันอยู่ในราคานี้เรายังสามารถต่อรองได้อีกค่ะ ก็วิธีนี้ค่ะจะใช้ในการดูว่าที่ดินที่เรา จะซื้อเนี่ยมันถูกหรือว่าแพงเกินไปค่ะ ก็ที่บอกมาเมื่อกี้นะคะก็จะมี เทียบจากราคาประเมินกรมที่ดินแล้วก็2เนี่ยก็คือราคาตลาด ก็ใช้2วิธีนี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้มาดูโครงการของเรากันดีกว่านะคะใครชอบทานมะม่วงบ้าง โครงการนี้นะคะเราสร้างในสวนมะม่วงเลยแล้วก็สวนมะม่วงเนี่ยเป็นต้นที่ใหญ่พร้อมเก็บรับประทานได้แล้วนะคะโครงการนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณนะคะเนื้อที่135 ตารางวาตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเพราะว่าเราจะก่อสร้างตอนที่ลูกค้าจองนะคะ ก็ ตัวนี้ อันนี้เป็นรูปแบบบ้านนะคะสวยนะคะเป็นบ้านชั้นเดียวเดี๋ยวให้ดูจุดเด่นแล้วก็แปลนภายในจุดเด่นของมันก็ตรงนี้นะคะทางมันจะมีทางขึ้นลงสำหรับรถวีลแชร์ถ้าใครอยากจะไปพัก ยามเกษียณหรือว่ามีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ ขึ้นลงได้สะดวกเลยเดิน สามารถเข้าออกได้เองถ้าหากว่าใช้รถวีลแชร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผัง ภายในนะคะ นี่ผังภายในบ้านนะคะ ผังภายในบ้านมันจะเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็1ห้องรับแขกนะคะ ถ้าใครจองมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวตรง ห้องรับแขกตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะ กั้นเป็น ห้องนอนให้อีกหนึ่งห้องเลยค่ะ เดี๋ยวจะกั้นเป็น ตอนแรกว่าจะเอาให้ดูว่ามันจะกั้นแบบไหนได้บ้าง เดี๋ยวจะกั้นเป็น ไม้หรือ กระจก เดี๋ยวจะแบบมาให้เลือกนะคะ ถ้าใครจองเข้ามาวันนี้ค่ะ จองเข้ามาวันนี้ถึงเที่ยงพรุ่งนี้นะ แถมกั้นห้องตรงนี้ฟรีเลย เดี๋ยวจะแบบมาให้ดู ว่ากั้นแบบไหน สวยค่ะ ก็ตรงนี้ โครงการนี้ สร้างบนพื้นที่3ไร่นะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย8แปลงค่ะ มีทั้งหมด8หลัง นะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดถนนตรงนี้เข้าไป แล้วก็ยกให้เป็นสาธารณะเลย ก็เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลาง เราก็เสียเฉพาะค่าผ่อนบ้านอย่างเดียวนะคะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยคือ หลังที่1เนี่ย เราจะเผื่อพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้ กรณีที่ถนนตรงนี้เขาขยายเลนออกมานะคะ ก็คือตรงนี้หลังที่1เนี่ยจะได้พื้นที่มากกว่าคนอื่นเลย แต่ทุกหลังเนี่ยราคาเดียวกันค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมานะคะ เป็นไงบ้างแบบบ้านเราสวยไหมคะ สวยไม่สวยยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ใครจองวันนี้เนี่ยกั้นห้อง ให้อีกห้องหนึ่งฟรีเลย สวยมากแต่ ลืมเอาภาพมาให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาภาพมาให้ดู ว่ากั้นแบบไหน งั้นวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ รักนะคะ ไปแล้ว